สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับผมขออนุญาตทบทวนทิวลิปนะครับทิวลิปคือหลักข้อเชื่อ ที่เกี่ยวข้องกับการทรงเรียกการทรงเลือกการทรงกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับและเป็นรากฐานแห่งความเชื่อของความรอดที่เรามีอยู่ พี่น้องครับทิวลิปนะครับ T U L I P T นั้นมาจากคำว่า total depravity ก็คือการตกต่ำตกต่ำอย่างสิ้นเชิงครับ การตกลงสู่ความบาปนะครับความตกต่ำของมนุษย์เนี่ยตกต่ำลง อย่างสิ้นเชิงที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความบริสุทธิ์หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะขึ้นสู่ความบริสุทธิ์มาตรฐานความดีของพระเจ้าได้ เราตกต่ำทางด้าน ศีลธรรมทางด้านจริยธรรมเราตกต่ำในแง่ของความบาปนะครับไม่มีใครที่จะหลุดรอดแล้วก็ไม่มีใครที่จะ เป็นคนที่ชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลย ประการที่สองครับ ตัว U ครับ unconditional election นั่นหมายถึงการที่พระเจ้าได้ทรง เรียกนะครับและทรงเลือกคำว่า election นั้นแปลว่า เลือกนะครับและก็ calling แปลว่าเรียกนะครับ ถึงเวลาพระเจ้าก็ทรง เรียกคนที่พระเจ้าทรงเลือกครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ unconditional election ก็คือการที่พระเจ้าได้ทรงเลือกนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ใช่ความดีของเราไม่ใช่คุณสมบัติอะไรของเราทั้งสิ้นพระเจ้าทรงเลือกตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามชอบพระทัยของพระองค์พระเจ้า โปรดปรานอะไรก็แล้วแต่โปรดปรานใครก็แล้วแต่พระองค์มีสิทธิอำนาจสูงสุดที่จะเลือกใครก็ได้นะครับประการที่สองประการที่สามครับคือ limited atonement limited atonement ก็คือการที่พระเยซูได้สิ้นพระชนเพื่อ ไถ่คนบางคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไถ่ทุกคน พี่น้องตรงนี้ ผมอยากจะบอกว่าหลายๆคนนั้นก็อาจจะรับไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความเข้าใจเดิมนะครับที่เคยมีอยู่ก็หมายถึงว่าพระเจ้าได้ทรงไถ่ทุกคน นะครับไม่ใช่ไถ่บางคนจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าพระเจ้าไถ่ทุกคนนะครับทุกคนต้องรอดถูกไหมครับ ถ้าพระเจ้าไถ่ทุกคนทุกคนต้องเปิดใจออกต้อนรับพระเยซู การไถ่ของพระเจ้านั้นส่งผลให้กับคนบางคนบางกลุ่มซึ่งตรงนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่า หากเราเป็นคนที่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้วแล้วก็หากเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่หากเราที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดแล้วแล้วก็เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกนะครับและ การทรงไถ่ของพระเจ้านั้นของพระเยซูนั้นก็มาถึงพวกเราซึ่งเป็น limited ก็คือจำกัดวงครับนะครับการตายแทนนะครับการแก้ไขการชดใช้ชดเชยหนี้บาปทั้งหลายนะครับมาถึงเรา นะครับมาถึงเราเท่านั้นนะครับไม่ได้มาถึงคนอื่นๆที่ไม่ได้เชื่อไม่ได้บังเกิดใหม่ นะครับอันนี้คืออันที่สามคือ limited atonement อันที่สี่ครับก็คือ irresistible grace irresistible grace ก็คือพระคุณครับพระคุณ มากับการทรงเรียกการทรงเลือกก็เป็นพระคุณการกำหนดล่วงหน้าเป็นพระคุณและการทรงเรียกก็เป็นพระคุณแต่เมื่อพระคุณมาถึงนะครับ การทรงเรียกมาถึงพี่น้องครับ เราไม่สามารถหรือว่าไม่มีใครที่พระเจ้าทรงเลือกนะครับไม่สามารถที่จะต่อต้านหรือต้านทานหรือฝืนได้ พูดง่ายๆก็คือ เราจะฝืนไม่เชื่อไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นพระคุณที่ไม่อาจฝืนไม่อาจต้านทานได้ irresistible grace ประการที่ห้าครับ perseverance of the saints นะครับ persevere ก็คือ preserve นะครับคือการรักษาไว้ รักษาไว้ซึ่งบรรดาธรรมิกชนผู้เชื่อทั้งหลาย พี่น้องครับนั่นคือ eternal security คือความมั่นคงปลอดภัยตลอดนิรันดร์ ใครก็แล้วแต่ที่เชื่อพระเยซูแล้วใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใน ครอบครัวของพระเจ้าแล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพี่น้องครับคนเหล่านั้นพระเจ้าจะปกป้องรักษาไว้จนถึงวันสุดท้ายครับที่เขาจะจากโลกนี้ไปเขายังคงมีความเชื่ออยู่ความรอดไม่ได้หายไปไหน นะครับอันนั้นคือทิวลิปครับผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องทุกท่านนะครับคงจะภาคภูมิใจและขอบคุณพระเจ้าและสำนึกในพระกรุณาของพระเจ้าจริงๆครับที่ทิวลิปนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับผมขอทบทวนอย่างรวดเร็วครับ total depravity นะครับคือการตกต่ำลงถึงขีดสุด ไม่สามารถทำสิ่งที่ชอบธรรมตามมาตรฐานสิ่งที่ดีตามมาตรฐานของพระเจ้าได้นะครับ U ครับ unconditional election การทรงเลือกอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่เกี่ยวข้องกับ พวกเราแต่เป็น พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นการเลือกตามชอบพระทัยของพระองค์การเลือกตามอำนาจอธิปไตยสูงสุดของพระเจ้า ประการที่สามครับ limited atonement limited atonement ก็คือการไถ่การตายแทนการชดใช้ชดเชยหนี้บาปนะครับซึ่งจำกัด วงอยู่เฉพาะแค่ผู้เชื่อเท่านั้น ประการที่สี่ครับ irresistible grace ก็คือพระคุณที่ไม่อาจฝืนไม่อาจต้านทานได้เมื่อการทรงเรียกนะครับโดยพระคุณนั้นมาถึงใครก็แล้วแต่คนนั้นเขาจะกลับใจ และสุดท้ายครับ perseverance of the saints ก็คือการรักษาไว้ การมี eternal security ครับก็คือการที่เราจะได้รับการปกป้องคุ้มครองมีความมั่นคงปลอดภัยในความรอดของเราตลอดไปเป็นนิจนะครับทั้งห้าประการนี้พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้มาจากใครครับมาจากพระเยซูโดยความเชื่อของพวกเราและเป็นพระคุณของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้นะครับผมอยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะ อธิษฐานนะครับ ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าก่อนขอ พระเจ้าผู้ช่วยประเสริฐอย่าลืมข้านะครับในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่สองร้อยเก้าสิบนะครับให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ขอผู้ช่วยประเสริฐอย่าลื มข้าโปรดฟังเสียงอ่อนวอน เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตา โปรดอย่าได้ลืมข้า ผู้ช่วยผู้ช่วยฟังคำร้องของข้า เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้า ขอพระองค์ได้ทรงพระเมตตา ขอกราบพระบาทา ใจชอกช้ำเพราะมีความบาปหนา ขอให้มีศรัทธา ผู้ช่วยผู้ ช่วย ฟังคำร้องของข้า เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้า ข้า อาศัยพระคุณและเดชา โปรดรักษาใจข้า ดวงใจชอกช้ำเพราะทำบาปหนา ขอทรงโปรดช่วยข้า ผู้ช่วยผู้ช่วยฟังคำร้องของข้า เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตา โปรดอย่าได้ลืมข้า ทรงเป็นผู้ปลอบโยนและอุ้ม ชู ใน ชีวิตของข้า ใน โลกนี้และทั้งที่เมืองฟ้า ไม่มีใครเทียบได้ ผู้ช่วยผู้ ช่วย ฟังคำร้องของข้า เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตา โป รดอย่าได้ลืมข้า
พี่น้องครับนั่นเป็นคำอธิษฐานของเรานะครับที่เราจะขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอย่าลืมพวกเรานะครับนั่นคือการ perseverance of the saints ครับ พี่น้องครับ คำเตือนความเข้าใจผิดต่างๆที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับก็ขออนุญาตทบทวนอีกรอบหนึ่งเพราะเราอยู่ใน question and answer คือปุจฉาวิสัชนานะครับหัวข้อที่ยี่สิบที่พูดถึงเรื่องของ การที่พระเจ้านั้นคำถามก็คือพระเจ้าปล่อยให้มนุษย์พินาศในความบาปและความทุกข์หรือไม่คำตอบก็คือการที่พระเจ้าได้ทำบางสิ่งบางอย่างครับนะครับพระเจ้าได้ทำบางสิ่งบางอย่างก็คือพระเจ้าทรงเลือก พวกเราบางคนให้มีชีวิตนิรันดร์ครับเลือกมนุษย์บางคนให้มีชีวิตนิรันดร์ตามชอบพระทัยและพระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้าครับโดยให้มนุษย์เหล่านั้นเข้าสู่พันธสัญญาแห่งพระคุณพี่น้องครับในวันนี้เราจะมาดูถึงพันธสัญญาต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับผมอยากจะ ทบทวนอีกนิดเดียวครับเรื่องของความเข้าใจ ในแง่ของการทรงเลือกนะครับมีคำถามครับบอกว่าถ้าสมมุติว่าพระเจ้าทรงเลือกคนหนึ่งจากบรรดาคนบาปทั้งหลายให้ได้รับความรอด คนคนนั้นที่ถูกเลือกก็ต้องรอดโดยอัตโนมัติใช่หรือไม่ ถ้าคนคนหนึ่งถูกเลือกให้รอดแล้ว เขาจะทำยังไงก็ได้เพราะยังไงก็รอดอยู่แล้วใช่หรือไม่ พี่น้องเห็นไหมครับว่า ไม่ว่าฉันจะทำอะไรไม่ว่าฉันจะเชื่อพระเยซูหรือไม่เชื่อพระเยซูฉันจะทำดีไม่ทำดีแน่นอนฉันถูกเลือกฉันต้อง ไปสวรรค์ได้ฉันต้องรอดฉันต้องมีชีวิตนิรันดร์ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคำตอบคือผิดครับความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์นั้นไม่ได้สอนว่ามนุษย์ที่ถูกเลือกให้ได้รับความรอดจะรอดโดยอัตโนมัตินะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้สอนเลยว่า คนที่ถูกเลือก ให้ได้รับความรอดนั้นจะรอดโดยอัตโนมัติ แต่พระคัมภีร์สอนว่าการที่พระเจ้าทรงเลือกมนุษย์คนหนึ่งคนใดให้รอดนั้น พระองค์ก็มีกระบวนการครับกระบวนการที่คนคนนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระองค์ คนคนนั้นจะต้องรู้จักกับพระองค์ คนคนนั้นจะต้องรับเชื่อ ผ่านทางพระเยซู สิ่งเหล่านี้ครับจะนำให้คนคนนั้น ไปถึงปลายทางที่เขาถูกเลือก และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ยืนยันครับว่าความรอดนั้นเป็นกระบวนการ นะครับความรอดนั้นเป็นกระบวนการ แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปถึงความรอดนะครับ ที่เป็นนิรันดร์นะครับนี่คือกระบวนการที่พระเจ้าได้ทรง ตั้งไว้ พี่น้องครับความรอดนั้นเป็นกระบวนการเมื่อเรารับเชื่อพระเยซูผมจะอธิบายนะครับว่าการความรอดเป็นกระบวนการได้ยังไงครับ เวลาที่เรารับเชื่อพระเยซูก่อนรับเชื่อนะครับ นะครับก่อนรับเชื่อเป็นระยะเวลาก่อนรับเชื่อแน่นอนครับคนเหล่านั้นก็ต้องมีการถูกเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ การถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า ลองดูชีวิตของพวกเราสิครับ เวลาที่เราก่อนจะรับเชื่อพระเจ้าเนี่ยจะต้องมีคนมาบอกเราถูกไหมครับเราก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อตอนนั้นก็ไม่ทราบนะครับจะสองจิตสองใจ แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีสถานการณ์ต่างๆแวดล้อมนะครับรวมทั้งคำเชิญชวนรวมทั้งความจริงจากพระวจนะของพระเจ้ารวมทั้งการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์หลายสิ่งหลายอย่างครับประกอบกันเป็นปัจจัยร่วมที่สำคัญก็คือ หลัก หลักความเชื่อในแง่ของการทรงเลือกและการทรงเรียกเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็ทรงเรียก พี่น้องครับนั่นคือ irresistible grace นะครับพระคุณมาถึงใครก็ไม่อาจต้านทานได้แต่ก่อนหน้านั้นพี่น้องครับต้องมีอะไรที่นำมาก่อนนะครับเป็นบทนำ introduction มาก่อนก่อนที่คนคนนั้นจะได้รับความรอดตัดสินใจรับเชื่อต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดนี่แหละครับคือสิ่งที่ จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเราเห็นว่าความรอดนั้นมีกระบวนการ กระบวนการการเตรียมนะครับมีหลายคนอธิษฐานเพื่อเราก่อนที่เราจะได้รับความรอดมีหลายคนนั้นก็พูดถึงเรื่องพระเจ้าให้กับเราฟังก่อนที่เราจะได้รับความรอดสิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นกระบวนการการเตรียม หลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะครับความรอดนั้นเมื่อเราได้รับเราได้รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเราบังเกิดใหม่แล้วนะครับความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเชื่อมกับพระเจ้าติดต่อกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนั่นแหละครับคือการที่เราบังเกิดใหม่การที่เราเป็นผู้ที่ชอบธรรม ดังนั้นเองความรอดนั้นก็เข้าสู่กระบวนการที่สมบูรณ์แบบในขั้นต้นนะครับผมจะให้สมบูรณ์แบบในขั้นต้นหมายถึงว่าตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเราตายไปเมื่อไหร่เราไปสวรรค์ทันทีเพราะเรามีความรอดแล้ว แต่พี่น้องครับ หลังจากที่เราได้ความรอดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าชีวิตของเรานะครับ หลังจากได้รับความรอดแล้วต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราทั้งหลายเชื่อ สอดคล้องกับความรอดที่เราทั้งหลายมี มันถึงจะยืนยันว่า เราได้รับความรอดจริงๆนะครับไม่ได้เป็นการโกหกมดเท็จไม่ได้เป็นการ หลอกลวงไม่ได้เป็นการทำเพื่อเอาใจใครนะครับหรือเพื่อผลประโยชน์อันใด นะครับไม่มีถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วชีวิตของคนคนนั้นก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเข้าสู่กระบวนการการรับการชำระให้บริสุทธิ์นั่นคือ หลักฐานยืนยันความรอดนะครับที่เรามีอยู่ นะครับนั่นคือกระบวนการเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับกลับมาถึงตรงนี้ คนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่รอดจากอัตโนมัตินะครับโดยการทรงเลือก เขาจะต้องตอบสนอง ต้องมีกระบวนการต่างๆเกิดขึ้น นะครับต้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูต้องรับเชื่อพระเยซูต้องเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดนั่นครับคือสิ่งที่เป็นกระบวนการทั้งสิ้น คนคนนั้นจะต้องผ่านการกลับใจจากความผิดบาปของตัวเอง ต้องเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ตามแผนการที่พระเจ้ากำหนดไว้ คำถามข้อที่สองครับ ถามว่าเมื่อพระเจ้ากำหนดคนให้รับความรอดแล้ว พระเจ้ากำหนดคนให้ไปสู่ความพินาศด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพระเจ้าทรงกำหนดคนหนึ่ง นะครับที่เป็นคนบาป แล้วก็ไม่ได้รับความรอด ให้ไปรับความทุกข์ทรมานในนรกชั่วนิรันดรไปสู่ความพินาศ อย่างนั้นยุติธรรมไหม นะครับยุติธรรมสำหรับคนคนนั้นไหม และถ้าเป็นคนคนนั้นเป็นตัวฉันเองเนี่ย ฉันจะบอกว่าพระเจ้ายุติธรรมเหรอ พระเจ้าเป็นคนเป็นผู้ที่เลิศประเสริฐจริงๆเหรอ พระเจ้าดีจริงๆเหรอ หากฉันถูกกำหนดให้ต้องพินาศมันไม่ยุติธรรมเลย นะครับฉันก็พินาศอยู่ดีผมก็พินาศอยู่ดี คุณก็พินาศอยู่ดี แม้ว่าคุณอยากจะ ได้รับความรอด คุณอยากจะสนใจพระเจ้า คุณอยากจะเชื่อพระเจ้าแต่ถูกกำหนดไว้แล้วยังไงก็ตามไม่รอดใช่หรือไม่ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดครับ เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องครับ เพราะอะไรครับ ความรอดนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์จะแสวงหา แต่พระเจ้าไม่อนุญาตให้เขารอดอันนั้นคือเป็นความคิดที่ผิดครับ เป็นความคิดที่เกิดจากความบาปในใจ นะครับ มนุษย์ มนุษย์ เราเนี่ยจะคิดว่า เราคู่ควรกับความรอด และเราแสวงหามันได้ อันนี้คือ ไม่ใช่ครับ เราไม่สามารถที่จะ คู่ควรกับความรอด และเราไม่สามารถแสวงหามันได้เพราะอะไรครับ เพราะว่า เหตุผล ดังต่อไปนี้ ประการแรกครับ พี่น้องโปรดจำนะครับไม่มีใครเลยครับไม่มีมนุษย์คนใดที่ปรารถนาจะอยู่ในทางของพระเจ้าจนกว่าพระเจ้าจะประทานใจใหม่ให้กับผู้นั้น นะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะปรารถนาจะอยู่ในทางของพระเจ้าจนกว่าพระเจ้าจะประทานใจที่ปรารถนาให้กับคนนั้น รายละเอียดนะครับเราจะมาดูกันในวันพรุ่งนี้ ผมจะ ตอบคำถามก่อนนะครับ เหตุผลประการที่สองครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่ามนุษย์ที่ถูกกำหนดไว้สำหรับความรอด คือผู้ที่ปรารถนาจะเข้ามาหาพระเยซู มนุษย์เหล่านั้นเลยครับหรือคนเหล่านั้นที่ถูกกำหนดไว้นะครับจะไม่มีใครพินาศเลย นะครับนี่คือประการที่สองครับประการที่สามครับ พระวจนะได้กล่าว ถึงผู้ที่ไม่กลับใจในบาปของตน และไม่ไว้วางใจในพระเยซู ก็ต้องเป็น พวกที่จัดอยู่ในคนที่ตก ไปในความพินาศ พวกเขาไม่สามารถบอกได้หรอกครับ ว่าเขา ไม่เต็มใจมาหาพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้า ทรงกำหนดให้เขาพินาศ เขาอ้างไม่ได้ครับคำคำนี้ ประโยคนี้อ้างไม่ได้ครับ ว่าการที่เขาไม่มีใจปรารถนามาหาพระเยซูเพราะว่าเขาถูกกำหนดไว้ ให้พินาศ พูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ ความจริงคืออะไรครับความจริงคือ ความไม่เต็มใจมาหาพระเจ้าของเขานั้นเกิดจากความบาปในจิตใจของเขาต่างหากครับ เกิดจากความบาปในจิตใจของเขาต่างหากเขาจึงเลือกที่จะไม่รับพระเยซูไม่เอาพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดครับนี่คือสามประการนะครับในวันพรุ่งนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันให้ลึกมากกว่านี้ นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่การทรงเลือกของพระองค์ทำให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้รับความรอดนับเป็นพระคุณ อันยิ่งใหญ่ไม่มีพระคุณไหนที่จะเปรียบปานได้ ขอบพระคุณพระองค์และพวกข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานเผื่อพี่น้องของข้าพระองค์ญาติของข้าพระองค์คนที่ข้าพระองค์รัก มีหลายคนที่ยังไม่ได้รับเชื่อพระเยซู ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าพวกเขาถูกเลือกหรือเปล่า แต่ข้าพระองค์ปรารถนาที่ พระองค์จะทรงเปิดโอกาส ให้เขาที่จะได้มีโอกาส และข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ฉวยโอกาสนี้ในการประกาศพระกิตติคุณ เผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับคนเหล่านี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระองค์ด้วย กราบทูลอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ผู้ช่วยประเสริฐอย่าลืมข้าโปรดฟังเสียงอ้อนวอน เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตา โปรดอย่าได้ลืมข้า ผู้ช่วยผู้ ช่วยฟังคำร้องของข้า เมื่อผู้อื่นพระองค์ทรงเมตตาโปรดอย่าได้ลืมข้า